ครับสวัสดีครับเบิกทรัพย์สวัสดีคร
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค
ับ
ค่ะ
่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ มื้อนี้กะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย คันบ่บอกไผมันคือแม่นตายว่าแท้เนาะเลขเนาะบัด
อ่า
อืม
บอกเขาแล้วมันเป็นอีหยังหรือเป็นนำเจ้าของซื้อบ่จัก งวดบางอย่างน่ะบ่ออกไผ บ่ออกให้ช่องได้เพราะว่าบ่ออกดอกโอปอก็สิเฮ็ดเนาะ
อ่า
ขอเฮ็ดอยู่ว่าฝันดี
ออกช่องเจ้าของ
ก็เลยว่าบ่ออกก็ออกช่องเจ้าของอยู่แต่ว่าหันเจ้าของหันบ่ซื้อ คันซื้อแล้วมันบ่ออกก็ลองบ่ซื้อเบิ่งมันสิออกบ่ว่าซั่น
ค่ะ
มันก็ออกอีหลีมันออกตัวเฮาบ่ซื้อหั่นน่ะตัวเฮาซื้อนั่น078น่ะมันบ่ออก มันไปออก03กับ98ตัวที่เฮาบ่ซื้อ
อืม
ก็งึดอยู่เด้เนาะสิบ่ให้ลูกให้หลานได้บ่ให้นั่งบอกแต่ผู้อื่นเนาะ
โชว์ โชว์ดูหน่อยครับตัวไหน
ก็ นี่หลักฐานช่องเบิกทรัพย์ออกอยู่ได้ทั้งบนทั้งล่างนี่98 98นี่คือฝันเห็นทะเบียนรถแต่ว่ามี FC ถืออยู่เด้เขาโทรมาหลังไมค์
อืม
ฝันสี่มื้อแล้วว่าถอยขับรถถอยหลังขับรถถอยหลังน่ะ
ครับผม
9078เจ้าของเขาไปซื้อแต่78ลอตเตอรี่นะ
จ้า
บาทนี้มันผมว่าออกตัวบ่ซื้อ98
ตำบนตำล่างเลย
บาทนี้98นะมื้อนั้นโอปอไปไหว้ปู่ดำบ้านแอดกาเนาะ
จ้า
กะอยู่ซื้อธูปกระโดดออกจากซ่องมันน่ะแม่ธูปเลขเด้ออกจากซ่องธูปน่ะ
โอ
ก็เลยเอาไปจุด้เบิ่งกันนะมันได้698บัด98มันคือตรงทะเบียนแท้ว่าซั่น ถ้าไปวนล่ำไว้
จ้า
ลงก่อนก็ได้ครับ
เจ้าของเขาบ่ได้ซื้อบัดนี้ บัดนี้03มาแต่ไสคือ078ซื้อเท่าใดมันออกอัน073มันสิออกมันสิ8มันมักเป็น3ก็เลยใส่
อืม
073บัดนี้03บ่มักแต่ว่าหันลงไว้เพราะว่าหยัง มันอยากดังเนาะงวดที่แล้วก็เลยว่าเอ้ามันตรงกันอยู่ลงไว้ก็น่าได้จับให้แค่3หาง78 69ก็03เจ้าของเขาบ่ซื้อซะที่03ไปซื้อ78พี่น้องอันมองมันบ่ได้เงิน มันก็สิกว้างไปแน่วันฝันเห็นรถเนาะ
ได้ง่ายง่าย
บาดนี้สิเว้าสู่ฟังมื้อนั้นปู่จันไปกับเจนงเนาะไปอัน
จ้า
อะไรนะ
เบิกทรัพย์ว่าสิเลี้ยงผี ปู่จันนี่เพิ่นก็ มีความเมตตาเบิกทรัพย์อยู่แล้วเพิ่นน่ะฮักคือน้องคือนงเนาะเพิ่นก็ว่าสิไปเลี้ยงสิพาเลี้ยงเพิ่นได้ว่า
กินยังไง
พอเพิ่นไป จำได้บ่มื้อไลฟ์สดน่ะเลขปู่จันสิเป็นวนๆคือเลขศูนย์เบิกทรัพย์หันบ่อยากปากเพิ่นตีเป็น19 16เบิกทรัพย์เห็นเป็น03อยู่หันบ่อยากปากมื้อนั้นย้านมันขัดดวงเพิ่นบ่มั่นใจเนาะ ปู่จันว่ามื้อแลงผีสิไปเข้าฝันเบิกทรัพย์ว่าซั่น
จ้า
เขามาอีหลีแหมหันบ่ได้เว้าไปฟังเด้เพิ่นว่า
แม่น อืม
บัดรุ่นน่ะนะ คันสิแต่งหวายเลี้ยงผีน่ะ เพิ่นว่า เพิ่นสิมีผู้หญิงผู้ชายนั่งเฮียงกันแหม แต่ว่าสิเป็นผู้เฒ่าเด้ แต่ข้างหน้าเพิ่นของกินที่เฮาไหว้มื้อนั้นเพิ่นได้
โอ้
เพียงแต่ว่าเพิ่นเอาออกจากถาดเฮาไปใส่ใบตอง บัดรุ่นให้ใส่ใบตองเฮ็ดแบบนี้เด้อ ใบตองเพิ่นน่ะเป็นดาว เป็นดาว เป็นดาว เป็นกลมๆ มนๆ เป็นดาวสามอันแหม
จ้า
เออ ก็บ่ได้คิดว่าสิเป็น 03 บาดนี้เพิ่นได้ว่าเลี้ยงรอบรุ่นให้เลี้ยงจั่งซี้เด้อ เพิ่นว่าใส่ใบตองเด้อ ว่าซั่น ใส่กระทง เพิ่นว่า อันปู่ย่าอยู่นี่อยู่เป็นหมู่บ้านบักใหญ่เด้ แต่ว่าเพิ่นให้เฮ็ดฮ้านสามเหลี่ยมไว้ ให้เอาใบตองน่ะขึ้นฮ้านแล้วเลี้ยงเพิ่น เพิ่นว่าจั่งซี้ มื้อนั้นเฮาใส่ผ้าถาดเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ย ว่าคันบ่ถืกเลขมาสิมีเงินเฮ็ดฮ้านได้ ว่าคิดในใจ
ปู่จันทร์ก็ว่าอยู่ว่า
เออ ไปเข้าฝันอีหลี
สิไปนำเบิกทรัพย์ไปเด้อ เพิ่นว่า
บาดนี้ปรากฏว่าบอกถืกแต่เบิกทรัพย์บ่ถืกเนาะค่ะ มื้อวานนี้ก็เลยนอนคิดอยู่ดอก ดวงบ่มาดวงบ่มีก็ซ่างมันเถาะ ว่าแต่บอกเขาถืกเลยว่า พอมาเข้าฝันอีกแหม ผู้ชาย ปู่ผู้เก่าน่ะ ที่นั่งเอาของไหว้เฮาน่ะ
จ้า
เป็นผู้ชาย สงสัยเพิ่นเป็นเจ้าของบ้าน เป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่หั่น เพิ่นเลยเข้ามาฝันว่า อันย่างเข้ามาดูๆ มาหาเฮานี่ล่ะ อีน้อย คันมึงอยากได้ต่องวด กูสิให้มึงแค่สองตัวเท่านั้นเด้องวดนี้ เพิ่นว่า เอาสองตัวเท่านั้น ตัวใด ว่าซั่น แต่ว่ามันคลับคล้ายคลับคลาเนาะ มึงซื้อตัวเก่าหั่น 78 เพิ่นว่า
เพิ่นมาบอกแล้วแม่นบ่จ๊ะ
78 บาดนี้เบิกทรัพย์ก็ว่า อุ้ย มาให้หน่อยแค่สองตัว เพิ่นก็หนีแหม ให้สองตัวเท่านั้นละ ว่าซั่น ย่างหนี เบิกทรัพย์ก็เลยคลับคล้ายคลับคลา เอ๊ะ 78 ก็เลยมาคิดพ้อว่าเจ้าของซื้อไปงวดที่แล้วมันสิออกบ่น้อ ว่าซั่น ตื่นขึ้นมา ก็เลยว่า 78 นี่มันมักเป็น 8 มันมักเป็น 3 ก็เลยลองเบิ่งก่อน 78 73 นำเบิ่งอีกสักรอบก่อนนะ ว่าซั่น หามันย้อนท้ายเฮานะ ทะเบียนรถคันนี้ออกดูดู เว้าความซื่อ 9078 แต่เบิกทรัพย์ซื้อเท่าใดมันบ่ออก แต่ว่าคันบ่ซื้อมันออกสู่งวดสู่งวดน่ะ
มื้อนั้นไปกินก๋วยเตี๋ยว เบิกทรัพย์ก็บอกว่า
บอกเจ๊นง
แม่นจ้ะ บอกว่าสินำเลขทะเบียนรถ
จำได้บ่ อัน แต่ว่าแอดการ์เพิ่นก็ลงช่องเพิ่นอยู่ อันแอดการ์ว่าเอารถคันใดมา แล้วจำได้บ่ น้องปิ่นพาไปเอาผีผูกคออยู่ใต้ต้นไม้น่ะ
ทะเบียนรถเร่งอีก
รถเจ้ามันเด้งบึ้นบึ้นบึ้น บ่ได้ดับเครื่อง เพราะว่าเสียงเพลงเขาเปิดดังนะ มันดังบึ้นบึ้นบึ้น เอาผู้ใดไปเบิ้ลเครื่อง บัดน้องปิ่นได้บอกไปปิดเครื่องแม่พ่อ ว่าซั่น บ่ต้องเปิดดอก มันเปลืองน้ำมัน ว่าซั่น เขาเจ้าเลยถามแซวซาว่าทะเบียนรถอีหยัง 9078 แต่ว่ามื้อนี้เบิกทรัพย์มีความมั่นใจว่ามันสิออกอีก เพราะว่าเฮาเลี้ยงผีแล้ว เพิ่นสิให้โชคเฮาตลอดตลอดเด้ คิดว่าน่ะนะ เอฟซีสิคิดว่าจั่งใด แต่ว่ารอบนี้ต้องใส่ใบตองเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าลงขออภัยหลายๆ ลงแต่ทางช่องเจ้าของ เพราะว่าหยังย้าน
จ้า
ย้านแบบว่าลงช่องผู้อื่นแล้วบ่ถืกจักเทื่อ แล้วเขาสิด่าหั้นนะ บาดแต่ว่าเน้นให้เอฟซี อันลางหม่องน่ะเน้นแค่ 078 ว่าเจ้าของมักมันทำให้ออกทะเบียนเต็ม แต่ว่าโค้งสุดท้ายก็ได้ลงเต็มๆ เลยเนาะค่ะ แต่ว่าก็ออกแต่ช่องเจ้าของ ขออภัยหลายๆ งวดนี้ก็ย้านบ่ซื้ออยู่ มันแม่นดีแหม คันบ่ซื้อแหม
จ้า
78 73 เนาะค่ะเนาะ ต่องวดไว้ก่อน แต่ว่าคิดว่าปู่เพิ่นสิให้ สิลองปล่อยแบบบ่ต้องซื้อนี่นะ
เสียดายเด้ งวดบางหันนี่บ่ปล่อยหลายๆ ช่องแน่เนาะ
เอา อันย้านถืกด่าเขาก็ว่าเนาะ แอดว่าซั่น ปล่อยทีใดก็ไม่เข้าเพิ่นว่า ก็เลยบ่กล้าออก ขนาดโอปอก็บ่กล้าให้สัมภาษณ์ อันเจ้าจุดธูปได้ 698 เนาะ
ครับ
ตรงกันกับเบิกทรัพย์ฝันทะเบียนรถว่าซั่น โอปอก็บ่กล้าออกว่าบอกเท่าใดก็บ่แม่นว่าซั่น แต่ว่าเพิ่นไปออกแอดกาเพิ่นก็ทายทันเนาะมื้อนั้น
ไม่อยากให้เอฟซีเสียเงิน
ก็บ่อยากให้เสียเงิน แต่ว่าอันนี้ให้เบิ่งซื่อๆ คันบ่มั่นใจก็เบิ่งให้กำลังใจซื่อๆ ก็ได้ หรือว่าไปถืกใจก็คอมเมนต์มา หรือว่ามักก็คอมเมนต์มา
เขาทำไม 73 อันนั้นมันตรงกับข้างหลังเลยล่ะทีนี้
มีอยู่บ่
นั่นน่ะ ทะเบียนรถนะ
ทะเบียนรถเก๋งข้างหลัง
โอ้
อ้าว รถผู้ใดนี่ รถอันลูกสาวแม่อุดรบ่
จ้า
973 มาตรงกันซะละนี่ จังซี่ล่ะ จังว่าเบิกทรัพย์ว่าอันสิลองบ่ซื้อก่อนนะ เอาความโลภเจ้าของออก ความอยากได้นะ อยากสร้าง อยากเฮ็ดกำแพง อยากสร้าง เพราะว่ามันอันน้ำก็ไหลท่วมไปเบิดแล้วล่ะ เป็นฮอยเป็นอันนั้นแล้วล่ะ เอ้า ก็เลยว่าอยากล้อมรั้ว
จ้า
เพราะว่าแม่เบิกทรัพย์ก็บ่ค่อยอยู่ ลางเทื่อก็เบิ่งยากดูแลยากนะ ก็ของก็อยู่หั่นก็หลาย ก็ว่าอยากล้อมรั้ว ก็สิลองบอกแบบบ่ซื้อเบิ่ง เพื่ออันเศรษฐีใจบุญเพิ่นมา เพิ่นอาจจะถืกเนาะ
ปฏิบัติอยู่บ้านเฉยๆ ค่ะ
ค่ะ เอาให้โชคให้หมานเด้อค่ะ แต่ว่าเข้าพรรษานี่ว่าสิไหว้เพิ่นอยู่ดอก วันที่ 21 บ่ ว่าสิไหว้อันเพิ่นอยู่ดอก ยามกลางคืนก็เรียนเชิญเอฟซีเด้อค่ะเด้อ ถ้าผู้ใดอยากมาไหว้ปู่ เพราะว่าคุณพ่อนิพนธ์เพิ่นจะมาจากกรุงเทพฯ สิพาเพิ่นไหว้ กะไหว้น้อยๆ ดอก ไหว้บ่ได้ไหว้ใหญ่เนาะค่ะ แต่ว่าคันผู้ใดอยากมาร่วมเปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะ ก็สิพาเพิ่นเฮ็ดกลางคืน มันเป็นเวลาที่ว่าปู่เพิ่นอยู่ แล้วก็เอฟซีว่าง กลางเว็นเนี่ยไปเฮ็ดงานกันนะ มาบ่ทัน มากลางคืนเอา
ครับ
78 กับ 73 เด้อ ให้ปังๆ รวยๆ ได้เงินล้านเงินล้านเด้อ
ครับ ขอบคุณ
ขอบคุณเบิกทรัพย์หลายๆ ค่ะ
สำหรับแนวทางเนาะ
ทำวัดก่อน
ค่ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางของเบิกทรัพย์พารวยนะคะ ของเบิกทรัพย์เนาะ เพิ่นก็ให้มา 78 กับ 73 นะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นแนวทางเนาะ งวดนี้เพิ่นเลยปล่อยให้ทุกช่องเลยนะคะ งวดบางหันนี่เพิ่นว่าย้านเอฟซีเสียเงินนำหลาย เพิ่นเลยบ่ได้ปล่อยนะคะ บ่ได้ปล่อยออกแต่ช่องของเพิ่นผู้เดียวนะคะ งวดนี้เพิ่นเลยปล่อยให้ออกทุกช่องเลยนะคะ ค่ะ ช่องจริงไม่ปักเว็บนะคะ ไม่ปักเว็บการพนันนะคะ ไม่ขายหวยนะคะ ค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้อง ค่ะ เป็นแนวทางให้เนาะค่ะ ค่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ